โอ้ยตัวใหญ่กว่าหนูอีกอ่ะ มันเป็นที่ชายแบบ ช้าง
ช้าง นี่พี่ช้าง
ช้าง
พี่ช้าง หนูจะไปอยู่กับพี่ช้างไหมไปไปเขาไปไหม ไปไหม อยู่ไหมก็ไปเลี้ยงพี่ช้างไปเลี้ยงไหม อืมไม่เลี้ยง เออนั่นเห็นไหม โอ้
เอาไม่ให้จับเลยเหรอ
พี่ช้างใจดี
พี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่
อืม
อ้าว
ไปกัด
อืม เนี่ยดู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 พี่ช้างเดมือให้จับแล้ว พี่ช้าง ขอมือด้วย
ขอมือหน่อยช้าง
พี่ช้างขอมือหน่อย
ช้างขอมือหน่อยได้ไหม อะไร
นั่นนั่นนั่นพี่ช้างเอามาให้แล้ว เอาใบด้วยใบด้วยพี่ช้างมาให้เลย อย่าไปใกล้พี่ช้างด้วยนะ
เธอชักปลั๊กอันนั้นออกอย่าง หม้อฟ้า
พี่ช้าง
แม่ ขอฝาน
จับ
ขอฝาน
พี่ช้างขอมือด้วย
นี่มันเป็นยังไง
จับด้วย
ระวังมันดูดนะ ระวังมันดูดเข้าไปในปาก
ไม่เอาไม่เอาไม่ใช่
ตัวผู้
ช้างไม่ทำ
ช้างตัวผู้ ไม่ใช่ตัวเมีย
ไปเลี้ยงช้างไปเลี้ยงช้าง
ไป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 
บอกพี่ช้างด้วยกลับบ้านนะบอกพี่ช้างด้วย
มา จ๋า มา ตั้งจะจัดตั้งจะนี่เนาะบอกมา
ขอพี่ช้างด้วยใบมือหน่อย ขอพี่ช้างด้วยใบมือหน่อย ไปขับได้เดี๋ยวพี่ช้างโกรธ
มีห้าสิบบาทกับหนึ่งร้อยค่ะ
แขนหางออกมาเลยนะคะ
ดูได้
ได้
มันสวัสดี ห้าสิบค่ะ ให้ทีละอันได้เลยนะพี่น้องออกมาได้แค่นั้นยื่นได้ได้เลยจ้ะนั่นแหละ
นี่ เห็นไหม น้องพีไปไหนอ่ะ
ระวังงวงเขาด้วย บางทีอยากเล่นด้วยละค่ะแต่ว่าเล่นแรงหน่อยเพราะว่าเขาสิบเก้าปี ก็จะแบบเล่นแบบยังไม่รู้กำลังนะคะเพราะว่าน้องยังแบบเหมือนวัยรุ่นอะกำลัง
อันนี้ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อโดโด้ค่ะ
เจ๊มาดิ
ค่ะ
อย่านะ
มาได้แค่นั้นละค่ะพี่ไม่ต้องกลัวทำได้ประมาณนั้น
ยายอย่าเพิ่งเลี้ยง
เอาทีละเยอะๆเห็นไหม
เขาบอกว่าหวานหวาน อ้วนอ้วนอ้วนระวัง
รู้แบบหน้าแบบ
อ้วนถ่ายใกล้ๆเลย ถ่ายแบบ ถ่ายโอ๊ยเขาบอกว่าเอาสองอัน
เอาเอา เอาเอา
อ่ะอ้วนเอาถ่ายให้หน่อย
อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้เจ๊ก่อนถ่ายใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆเข้าไป ให้เจ๊ก่อนให้เจ๊
นู่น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 
เจ๊เอาหน้ามา
อุ้ยร่วงลูก
ใกล้ใกล้
เก็บเก็บค่ะเริ่มเก็บแล้ว แล้วตอนมันมีสองเชือกอะพี่มันก็จะมีความเคยชินว่าเขาต้องเก็บ
แล้วบอกมา
แต่เชือกนู้นมันดมแล้วค่ะ
ว่ามัมกูดบอย กูดบอยเก่งมาก
มันจะไปคนดูเนาะ
เก่งมากลูก อิ่มยังคะ
มันไม่กินกับเราอ่ะ
อิ่มหรือยังคะ อ้าว
เก็บแล้ว
เก็บไว้ก่อนเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าแต่ก่อนมันเคยมีเชือกไง
อ๋อ
มันก็จะมีความรู้สึกว่าจะต้องเก็บไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่เชือกนู้นมันดมแล้ว
อ๋อเก็บไว้ก่อน
โดโด
โดโด้โดโด้คะ
ไปขอเขานู่นน้องไม่มีโดอยู่ทางนี้
นี่นี่นี่
จับกันเด้อ
นี่นี่
นี่ไงของเก็บเก็บ
จับเอาก่อนเด้อ
นี่
ไว้
ใช่
เก็บไว้กิน
เดี๋ยวพอเวลานั้นนะพี่ก็กินหมด
ไม่กล้าถ่ายพี่ตาลเอาดิพี่ตาลนี่
เธอเธอมาตรงนี้สวยกว่าไหม
อะไร
พี่ตาลอันนี้
ตรงนี้สวยกว่า
เอาเอาไปไหน
นี่ไงให้
ให้น้องเหรอ
เออ
เอาจะมาดูสิ
ดูดิ
ถ่ายเป็นวิดีโอ
เอ๊ะเป็นไรอ่ะ พี่ช่วงนี้อากาศ
ถ่ายรูปให้ฉันไหม
เออให้ถ่ายถ่ายเข้า
มันแบบเปลี่ยนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ฝนแล้วก็แบบร้อนมั่งอะไรมั่ง
เข้า
ถ่ายเป็นถ่ายเป็นวิดีโอ
ห้องน้ำเนี่ยพี่แดงๆเนี่ยจ้ะ
ตาพี่ตาลหันมา หนึ่งสองสามหันมา หนึ่งสองสามเออ
ขอขอขอ
นี่เหลืออีกอันนึงครูเป็ดให้ไหม
นี่ อันนี้ก็สวยเนี่ย
โอ้
เอาแบบนี้บ้าง
มันเป็นคนที่ถ่ายมีคนถ่ายหรือเปล่า
แนวนอนเหรอ
นอนในแนวตั้งก็ได้อันสุดท้ายแล้วนะ อันสุดท้ายแล้วนะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันนะ
ค่ะตอนนี้ห้าสิบ
เดี๋ยวยัง เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นแป๊บนึงนะ
อันหนึ่ง
นี่นี่นี่
ไม่กินแล้วงอน
มันกินค่ะมันเผ็ด
ได้ไหม ได้ได้ได้ สัมผัสงวงก็ได้ไหมอุ้ย
เขาใจดีค่ะแต่ว่า เขามีความเป็นเด็กแอบข้างเราก็เลย
เป็นเด็กกลัว
เลี้ยง
อะไรดิ
มี
เออ
มันคือแบบว่าไม่ได้ยื่นแบบจับมืออะ
เออไม่เป็นไรได้อยู่
ใช่ค่ะเพราะว่าเขายังไม่รู้ความเด็กที่เขาแค่สิบเก้าปี
โอ้ อ่า
ถือว่าเด็ก
บ๊ายบายค่ะ
เด็ก แต่ถ้าสมมติว่าเล่นบางทีมันงวงเราเยอะมันอันตรายค่ะเราจะโยนไปได้เหมือนเดิม
ไปหาเลย
เขาอยาก
โดโดบ๊ายบายนะ โชคดีครับโชค โชคดีนะ
ไม่ค่ะแม่กำลังทำความสะอาดแต่แดด เราไม่ได้ผูกเขาอยู่แบบนี้ตลอดเชื่อใจเลย